ก็งานนี้นะครับ ค่อนข้างจะ เหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะครับผมก็เราเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อุปสรรคในการทำโครงงานนี้ ก็คือ ช่วงเนี้ย แดดร้อนมากเลยครับ
เรื่องการ ขี้หมานะครับ <laughs> ก็มันเป็นเรื่องที่ คือบางคนอาจจะไม่ได้เลี้ยง
ปลูกฝังให้คนในชุมชนที่เลี้ยงสุนัขนะคะเล็งถึงปัญหาและความสำคัญในการรักษาความสะอาดนะคะ ที่สุนัขเล่นอึไปทั่วเงี้ยมันก็จะแบบไม่สะอาด
แล้วก็ คนในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยอยู่กันนะครับ ไปทำงาน
อย่างเงี้ยเราก็จะรณรงค์ให้ช่วยกันนะคะ
เขาก็จะแบบรู้สึกว่า มันไกลตัวจากเขามากอะไรเงี้ยครับก็
แล้วก็
ใช่ครับเราก็เลยแบบคิดว่ามันน่าจะ มีการปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมอะไรบ้างเพื่อให้มัน
แต่มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ มะม่วงบ้านตรงข้ามอร่อยมากเลย ครับ
ครับก็เรื่องไอ้หมาเนี่ยนะครับ ออกมาขับถ่ายนอกบ้านอย่างเงี้ย คือทางนิติเขาก็ให้เจ้าของรับผิดชอบไปไม่ให้ปล่อย ถ้าปล่อยมีเหตุอะไรก็คงเขาจะไม่รับผิดชอบ พวกผมก็ไม่ได้รับผิดชอบ กรณีถูกรถทับรถชนอะไรก็ คือไม่รับผิดชอบนะครับถ้าเขาพาออกมาก็ต้องถ้ามันถ่ายก็ต้องเก็บ
ครับ ไม่อะครับ ก็มีนะครับแบบเวลาผมไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีแบบขี้หมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แบบทำให้การวิ่งหรือว่าทำอะไรมันก็ไม่สะดวกอะครับผมก็อยากให้คนที่เลี้ยงสุนัขอะครับเห็นใจคนที่เขาแบบใช้ชีวิตปกติบ้างหรือว่าถ้าพามาแล้วก็ช่วยดูแลมันหน่อยอย่างเงี้ยครับ
เอามากับพี่มาดิ มีครับ เอาไว้เทคสอง
เหม็น
พูดเหรอเหม็นเกะกะ
เกะกะแล้วก็แบบว่า
เหยียบ
แย่ กลัวแบบไปเหยียบด้วย
เอออุปสรรคบอลด้วย เอาแมวตดปูนเลย
คุณพี่เลี้ยงหมาไหมครับ
ไม่ได้เลี้ยงค่ะ
อ๋อได้มีพบปัญหาเกี่ยวกับอุจจาระของสุนัขไหมครับ
มีค่ะเพราะข้างบ้านเขาเลี้ยงแล้วหมามันมุดรั้วออกมาได้ทุกวัน แล้วมันจะมีติดตัวผู้มาวนเวียนแล้วมันก็จะพากันมาฉี่มาอึอะไรข้างๆบ้านอะไรพวกนี้ค่ะก็มีปัญหาอยู่แต่เราต้องคอยไล่มันเพราะว่าเราไม่อยากมีปัญหากับบ้านตรงข้าม
โอเค
<laughs> เราต้องคอยดูแล้วก็คอยไล่มัน
แล้วคิดว่าปัญหานี้จะสามารถแก้ได้ไหมครับ
ก็น่าจะแก้ได้นะคะถ้าทุกๆบ้านร่วมมือกัน เพราะว่าอย่างเราเลี้ยงหมาเราก็ต้องกักขังอยู่ในบริเวณเราไม่ปล่อยมาเพ่นพ่านให้เดือดร้อนชาวบ้านเขาไง
โอเคครับขอบ คุณป้ามีปัญหาเกี่ยวกับอุจจาระในหมู่บ้านยังไงครับอุจจาระของสุนัข
เขาก็เอาถุงไปเก็บตอนเช้า เขาก็ตามสุนัขไปแล้วเขาก็เก็บขยะเก็บมูลหมาไปค่ะ ไม่เดือดร้อนค่ะ
และคิดว่าปัญหาของเกี่ยวกับอุจจาระของสุนัขในหมู่บ้านนี่มันจะเพิ่มขึ้นหรือจะน้อยลงยังไงไหม
ไม่มีอะค่ะ เขาเก็บกันหมด เขาก็ใส่ถุงไปไว้หน้าบ้านแล้วก็ เขาก็มาเก็บขยะเอาไปใส่รถเทศบาล ไม่มีปัญหาอะไร นี่ในที่สาธารณะนี่เขาก็ห้ามหมามา
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ความคิดเห็นอย่างไรกับ เจ้าของสุนัขครับที่พาสุนัขออกมาอุจจาระนอกบ้านครับแล้วก็ไม่เก็บเรียบร้อย
ก็ถือว่าเขาไม่รับผิดชอบในสุนัขของเขาอะค่ะ ก็คือการที่พาเดินออกมาเดินเล่นถ้าสุนัขอึอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องจัดเก็บให้เรียบร้อยเพราะว่ามันดูอุจาดตา
แล้วได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับกับ
ก็ บางทีก็ไปเหยียบมันอะไรเงี้ย เราพาลูกเดิน เดินเล่นอะไรเงี้ยบางทีก็เหยียบแต่ส่วนใหญ่มันก็จะอึตามโคนต้นไม้อะไรเงี้ยหรือบางทีก็เป็นสนามหญ้า สนามหญ้าข้างหน้าน่ะมี ข้างหน้าหมู่บ้านตรงนี้ไม่ค่อยเห็นแต่ก็ตามเนี้ยสุนัขก็ออกมาวิ่งเล่นอะไรเงี้ย อืม
แล้ว
แต่ว่าบางทีมันก็
แล้ว อ่า
control ยากนะเพราะบางทีสุนัขอะมันก็หนีออกมาเอง
อ๋อครับ
อืม
โอเคครับขอบคุณมากครับ